สวัสดีค่ะทุกคน KanGa นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปบริจาคเลือดกัน เย้ ใช่แล้วนี่เป็นครั้งแรกของเราที่ไปบริจาคเลือด ใช่ ไปกันเลย ไปเร็ว เย้ จุดที่หนึ่งเราก็ต้องมากรอก ข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างว่าแบบว่าก่อนบริจาคต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วมีข้อห้ามอะไรบ้างโอเคปะ ตอนนี้เราก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยทุกคน ใช่เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะใช่ไม่รู้ว่าเราจะได้บริจาคไหมเพราะว่าครั้งก่อนอะเราก็มาใช่ปะแต่ว่าเราไม่ผ่านเพราะว่าเราเลือดจางเลย ใช่แล้วเขาก็ให้ธาตุเหล็กเราไปกินใช่ไหมแล้วก็เราก็กินมาแล้วตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะยังเลือดจางอยู่หรือเปล่า บริจาคได้แล้วค่ะ ทุกคนเมื่อกี้นะเราไปพบหมอมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็ตรวจแบบร่างกายปกติแล้วเขาก็ถามเราว่าแบบที่กรอกมาเนี่ยเราได้อ่านจริงๆไหมมีโรคไม่มีโรคจริงไหมนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็แบบตรวจหัวใจตรวจปอดอะไรพวกนี้ใช่ปะเมื่อกี้เราก็ไปตรวจเลือดมาด้วยใช่เขาก็บอกว่าเราไม่ได้เลือดจางแล้วค่าเลือดที่แบบบริจาคได้ก็คือแบบว่า 12.5 แต่เราคือ 12.7 ก็คือแบบว่าเกินมานิดนึงก็คือบริจาคได้แหละเขาก็ให้ยาเสริมธาตุเหล็กเรามากินเพราะว่าเขาบอกว่าทุกครั้งที่เราบริจาคเลือดไปอะเลือดเราก็แบบจะจางลงอะไรอย่างนี้ก็ต้องเสริมด้วยอันนี้นะคะเราก็จะขึ้นไปชั้น2เพื่อแบบไปบริจาคเลือดกันเย้ได้บริจาคแล้วเย้ไม่เลือดจางแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังรอที่จะไปบริจาคเลือดกันนะคะสภาพก่อนบริจาคเป็นอย่างนี้ หลังบริจาคเป็นยังไงก็ต้องลองดูฮะ สู้ๆฮะเราจะไม่เป็นอะไรฮะเราหวังว่าฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันหลังบริจาคเลือดฮะบ๊ายบาย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็บริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไม่เป็นอะไรนะสรุปก็คือเราไม่เป็นลมนะคะอันนี้ป๊าป๊าเราเองฮัลโหลหน่อยเร็วฮัลโหล <laughs> ป๊าป๊าเราบริจาคไปทั้งหมด 450 มิลลิ ใช่ของเราคือ 350 ใช่แล้วแต่เราไม่เป็นอะไรอะฮะนี่ ตอนเข้าไปก็คือเราแบบว่าเสียงสั่นเล็กน้อยเพราะว่ากลัวนิดนึงแต่ว่าพอเจาะไปจริงๆใช่ป่ะมันก็ไม่เจ็บเลยแบบมันก็เหมือนแบบฉีดวัคซีนปกติอะมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแล้วเขาก็จะแบบว่ามีอันนี้ให้เรากำแบกำแบใช่ใช่แป๊บเดียวเองประมาณของเราประมาณ 5 นาทีกว่าๆก็เสร็จแล้วใช่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามึนหัวหรือว่าอะไรก็ดีฮะไว้ครั้งหน้าเราจะมาบริจาคอีก นี่พอบริจาคเสร็จแล้วใช่ป่ะเขาก็จะมีให้เรามานั่งพักที่ห้องพักแล้วเขาก็จะมีขนมให้เราด้วยเย่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะเราไว้ไปคุยกันต่อที่บ้านเพราะตอนนี้คนเยอะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราโอเคบ๊ายบายเฮ้ นี่ฮะ เรามาได้แคมเปญก็คือวันนี้ถ้าสมมติบริจาคใช่ปะเราก็จะได้เสื้อ โอเคค่ะก็เมื่อเช้านี้นะคะเราก็ไปบริจาคเลือดกันมาใช่ไหมตอนนี้ก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเย้ ก็วันนี้เรารู้สึกดีมากๆเลยที่แบบว่าได้มีโอกาสไปบริจาคเลือดเอาจริงเราแอบกลัวการบริจาคเลือดนะเพราะว่าเรากลัวแบบมันจะเจ็บอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆก็คือแบบมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นทุกคนมันแบบว่าตอนที่เขาแทงเข็มลงไปมันอารมณ์ประมาณแบบฉีดวัคซีนนะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะทุกคนมันก็แค่แบบรู้สึกนิดหน่อยแล้วก็พอแบบไอ้นี่ไปแล้วแล้วก็แบบกำบีบกำบีบใช่ปะมันก็ไม่ได้เจ็บเลยมันคือตอนนั้นไม่รู้สึกเจ็บแล้วใช่แล้วก็จนเสร็จไปก็ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นลมไม่ได้หน้ามืดอะไรก็นั่นแหละค่ะก็ถ้าสมมติว่าใครแบบว่ามีความพร้อมก็ลองไปบริจาคกันดูมันไม่ได้น่ากลัวที่คิดมันไม่ได้น่ากลัวจริงๆทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดเล่นลองไปดูก็จะรู้เองว่ามันก็ดีนะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะเอาจริงการบริจาคเลือดเป็นหนึ่งใน bucket list ของเราแล้ววันนี้เราก็ได้ไป complete bucket list ข้อนี้แล้วก็รู้สึกดีมากๆครับผมวันนี้ใช่ป่ะเราก็ไปบริจาคเลือดแล้วเราก็ได้อันนี้มาด้วย อันนี้เป็นเข็มผู้บริจาคโลหิตน่ารักมากเลย ใช่แล้วเราก็ได้ธาตุเหล็กมากินด้วยเพราะว่าที่เขาบอกมาก็คือถ้าเราบริจาคเลือดไปเลือดเรามันก็จะแบบจางลงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบกินธาตุเหล็กเสริมก็ฝากถึงทุกคนนะคะที่แบบว่ากล้าๆกลัวๆที่จะแบบว่าไปบริจาคเลือดใช่ปะก็ลองดูค่ะมันก็แบบว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดมันก็ลองไปดูแต่ว่าก่อนจะไปก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยแล้วก็ลองเข้าไปเช็คคุณสมบัติที่แบบว่า เขากำหนดว่าแบบก่อนที่บริจาคเลือดต้องทำอะไรบ้างห้ามอะไรบ้างประมาณนี้ หลักๆก็จะมีประมาณว่าแบบห้ามสัมผัสกับผู้ป่วยที่แบบติดโควิดนาน4 สัปดาห์ ห้ามแบบกินยาแก้นู่นแก้นี่อะไรก็แบบต้องลองไปอ่านดู ใช่เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ส่วนคนที่มีประจำเดือนนะคะ เราก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่าสามารถบริจาคได้ถ้าสมมติว่าช่วงนั้นอะแข็งแรงไม่มีโรคภัยอะไรก็บริจาคได้ใช่แล้ว แล้วก็ก่อนบริจาคเลือดก็ กินน้ำเยอะๆใช่หลังบริจาคก็กินน้ำเยอะๆใช่แล้ว ก็นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่สนใจบริจาคเลือดนะคะ ก็สามารถไปบริจาคได้ที่อย่างเราไปบริจาคที่สภากาชาดไทยมา แต่ว่าเอาจริง ๆ มันจะมีแบบพวกศูนย์บริจาคโลหิตเคลื่อนที่อะไรประมาณนั้น ก็ถ้าใครสนใจก็แบบลองหาข้อมูลดูได้อาจจะแบบว่าอยู่ใกล้ๆบ้านของทุกคนอะไรประมาณนั้น ก็แบบลองศึกษาข้อมูลดู ใช่แล้ว ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆอีกวันหนึ่งครับ ก็เชิญชวนทุกคนให้ไปบริจาคเลือดกันนะคะ ก็ยังมีคนที่ต้องการเลือดอยู่อีกมากนะคะ เลือดของเราจะมีประโยชน์ก็คราวนี้แหละทุกคน ใช่ก็ลองไปบริจาคกันดู นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับKanGaด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อน <laughs> ใช่เพราะเมื่อเช้าตื่นเช้ามากวันนี้ก็ตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะเพลียนิดหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายโอเคอย่าลืมบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ